สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 1nstashirt นะฮะและวันนี้นะฮะแม็กก็จะมาแนะนำเสื้อเชิ้ต oversize สไตล์เกาหลีให้ดูกันนะครับผม เสื้อ oversize นะฮะคือเสื้อที่ขนาดใหญ่กว่าปกตินะฮะเวลาเราสวมใส่อ่ะมันจะไม่พอดีตัวนะฮะมันจะเป็นทรงไหล่ตกนิดๆนะฮะหลวมหน่อยๆนะฮะเวลาใส่แล้วจะไม่รัดและก็จะรู้สึกว่าสบายตัวนะครับผมซึ่งในปัจจุบันนะครับที่เกาหลีเองนะครับกำลังฮิตเสื้อผ้า oversize สไตล์นี้มากนะครับเดี๋ยววันนี้แม็กจะพาไปแต่งตัวและเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบสไตล์เกาหลีให้ดูกันนะครับถ้าพร้อมแล้วตามแม็กไปดูกันเลย
Walking on fire, trying not to burn my feet. I'm tired of fighting, saying things we don't mean. You know I don't like it when you're packing your bag and turning your back, calling me a liar, calling me a liar. Trying not to let my feelings get to me. Sometimes I can't let them go. So now I got these voices. Now I got these voices in my head, baby. I can focus. Feels like I've been hypnotized. Now I'm terrified of losing you. Touching your body, but feeling like I'm all alone. You don't seem to want me, even though you told me so. And baby, I wonder if we should just go separate ways. We could start over. We could start over. Trying not to let my feelings get to me. Sometimes I can't let them go. So now I got these voices. Now I got these voices in my head, baby. I can focus. Feels like I've been hypnotized. Now I'm terrified of losing you. Voices. Trying not to let my feelings get to me. Sometimes I can't let them go. So now I got these voices. Now I got these voices in my head, baby. I can focus. Feels like I've been hypnotized. Now I'm terrified of losing you.
Yeah. Oh. Voices. Now I got these voices. Now I got these voices in my head, baby. I can focus.
มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ เสื้อตัวนี้นะครับก็จะเป็นเสื้อเชิ้ต oversize นะฮะ บอกเลยว่าเนื้อผ้าบางและใส่สบายมากนะครับไม่ร้อนนะครับ เหมาะกับอากาศเมืองไทยมากนะครับ ใส่คู่กับกางเกงสแล็กครับ กางเกงสแล็กตัวนี้นะฮะเป็นเนื้อผ้าแบบยืดหยุ่นนะฮะเวลาจะก้าวหรือว่าจะนั่งเนี่ยสบายมากไม่ต้องห่วงนะฮะชุดนี้เอาอยู่นะครับ ไม่ว่าจะไปกินข้าวกับแฟน หรือว่าจะไปเดินเล่นนะฮะบอกเลยว่าพร้อมมากครับชุดนี้ ตัวต่อไปกันเลยนะครับผมสำหรับเสื้อเชิ้ต oversize สีขาวตัวนี้นะฮะก็จะมีลายตัวอักษรภาษาอังกฤษข้างหน้านะครับผมแล้วก็จะมีลายตัวอักษรภาษาอังกฤษข้างหลังนะครับบอกเลยว่าครับ ผ้าตัวนี้ฮะหนาขึ้นกว่าเดิมนะครับเวลาสวมใส่กับกางเกงสแล็กนะฮะที่มีความยืดหยุ่นนะฮะเข้ากันมากๆเลยนะครับผมบอกเลยฮะพลาดไม่ได้ครับสำหรับชุดนี้ครับผม สำหรับตัวนี้นะฮะก็จะเป็นเสื้อ oversize นะครับผมสีขาวนะครับผสมผสานกับเนื้อผ้ายีนเข้าไว้ด้วยกันนะฮะบอกเลยว่าดีไซน์ใหม่ไม่ซ้ำใครแน่นอนครับผมมาพร้อมกับกางเกงยีนนะครับบอกเลยว่าเป็นกางเกงยีน two-tone นะครับซึ่งรับกับเสื้อตัวนี้มากนะฮะเป็นชุดที่เข้ากันมากๆนะครับผมเหมาะสำหรับโอกาสไม่ว่าจะใส่ไปที่ไหนนะครับผมชุดนี้มั่นใจ 100% ครับผม สำหรับตัวนี้นะฮะเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับที่มีลวดลายเกือบทั้งตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นลายดอกไม้นะครับผมข้างหลังก็จะสังเกตได้ว่านะฮะก็จะเป็นภูเขาทุ่งหญ้านะฮะตัวนี้บอกเลยยกมาทั้งภูเขาเพื่อใส่เสื้อผ้าตัวนี้นะฮะ บ่งบอกถึงสไตล์เกาหลี และก็เสื้อผ้าแบบยืดหยุ่นมากๆครับผมใส่สบายนิ่มมากครับผมมาพร้อมกับกางเกงขากระบอกนะฮะบอกเลยว่าตัวนี้ฮะเรามีแอบขาดนิดๆตรงหัวเข่าแล้วก็ตรงข้อเท้านะครับเพื่อดูเกาหลีนะฮะใส่แล้วยิ่งดูยิ่งเกาหลีนะครับพลาดไม่ได้ครับสำหรับตัวนี้ครับผม สำหรับเสื้อเชิ้ตตัวนี้นะฮะก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวนะครับผมสีฟ้าลายทางสีขาวนะครับตรงหน้าอกก็จะมีตัวหนังสือปักอยู่นะครับ Can you นะครับผมและข้างหลังเองนะฮะก็จะเป็น ลวดลายที่ปักเหมือนกันนะครับ มาพร้อมกับกางเกงยีน ทรงกระบอกนะฮะที่มีขาดตรงหัวเข่าแบบนี้นะฮะเข้ากันมากๆนะฮะสำหรับวันสบายๆนะฮะสไตล์สีฟ้านะครับผม สำหรับเสื้อเชิ้ตตัวนี้นะฮะบอกเลยนะมาพร้อมกับลายม้าลายนะครับบอกเลยว่าถูกใจหลายๆคนแน่นอนนะครับสำหรับเสื้อเชิ้ตตัวนี้บางเบา และก็นิ่มมากๆนะฮะที่สำคัญนะเราอยู่เมืองไทยเมืองร้อนใช่ไหมแต่อยากแต่งตัวแบบสไตล์ชิคๆ cool ๆแบบเกาหลีนะฮะตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมมาพร้อมกับกางเกงสแล็กนะครับสีครีมนะครับมีความยืดหยุ่น และก็เบาสบายบอกเลยเวลาก้าวหรือว่าจะนั่งเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องว่าเป้ามันจะขาดหรือเปล่านะครับบอกเลยตัวนี้เอาอยู่นะครับชุดนี้ห้ามพลาดสำหรับ ทุกคนนะครับผม ทุกคนนะครับ สำหรับเสื้อเชิ้ตตัวนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าเป็นเสื้อเชิ้ตคอปกนะฮะซึ่งแหวงแต่หน้าอกขึ้นมานะครับบอกเลยว่าเป็นดีไซน์ที่ไม่ซ้ำใครแน่นอนนะฮะมาพร้อมกับกางเกงสแล็กนะครับซึ่งเป็นกางเกงสแล็กลายตารางนะครับผมเนื้อผ้านิ่มมากนะครับยืดหยุ่นนะครับเอาอยู่ทุกย่างก้าวนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะฮะที่บางเบานะครับเหมาะสำหรับทุกโอกาสไม่ว่าจะเป็นเราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวภูเขาไปเที่ยวทะเลนะครับผมชุดนี้เอาอยู่แน่นอนนะผม สำหรับเสื้อเชิ้ตตัวนี้นะฮะบอกเลยว่าเป็นเสื้อเชิ้ตสีดำลายทางสีขาวนะฮะเป็นเสื้อเชิ้ตคอปกนะครับซึ่งแสงแต่หน้าอกขึ้นมานะฮะยังไม่พอเท่านั้นนะครับยังมีเว้าตรงกลางอีกด้วยนะฮะสำหรับใครนะฮะที่มั่นใจใน body นะครับบอกเลยว่าเสื้อตัวนี้ใส่แล้วรู้สึกว่า body ดีมากๆฮะไม่พอเท่านั้นครับมาพร้อมกับกางเกงสแล็กสีเทานะฮะซึ่งสแล็กสีเทาตัวนี้เป็นเนื้อผ้าที่บางเบาและยืดหยุ่นมากๆนะฮะเหมาะมากสำหรับเสื้อตัวนี้ฮะใส่เข้ากันบอกเลยว่าชุดนี้เอาอยู่ไม่ว่าคุณจะเดินไปขอลายใครนะฮะรับรองไม่มีพลาดนะฮะเพราะว่าเราเป็นคนเปิดเผยนะครับผมสำหรับชุดนี้นะฮะมั่นใจ 100% นะครับผม สำหรับเสื้อเชิ้ตตัวนี้นะฮะก็เป็นเสื้อเชิ้ตสีดำนะฮะที่ดีไซน์ผสมผสานเข้ากับเนื้อผ้ายีนนะฮะบอกเลยนะครับผมว่าเป็นดีไซน์ใหม่ที่เท่แบบสไตล์เกาหลีนะฮะเนื้อผ้าแบบมีความหนานะฮะเข้ากันกับกางเกงสแล็กสีเทานะฮะบอกเลยว่าเนื้อผ้ายืดหยุ่นมากๆนะฮะ ชุดนี้ใส่แล้วบอกเลยฮะว่าเท่แบบสไตล์เกาหลีแน่นอนฮะ สำหรับชุดนี้นะฮะก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตสีฟ้าลายทางสีขาวนะฮะดีไซน์ใหม่ครับที่มีการพ่นสีลงไปในเสื้อนะครับก็จะเป็นมีการพ่นสีดำนะฮะไม่ว่าจะตรงขอบกระเป๋าเสื้อนะฮะแล้วก็ข้างๆแล้วก็ด้านหลังนะครับผม นี่ซึ่งเข้ากันกับกางเกงยีนขากระบอกนะฮะซึ่งมีดีไซน์ขาดตรงหัวเข่านิดๆนะฮะ บ่งบอกถึงความเท่ cool สไตล์เกาหลีครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับแม็กแต่งออกมาแล้วดูเกาหลีบ้างไหมครับ สำหรับใครนะฮะชอบชุดไหนดีไซน์ไหนนะฮะลองคอมเมนต์มาดูนะฮะสำหรับตัวแม็กเองฮะแม็กคิดว่าแม็กชอบชุดที่มันเป็นเสื้อเชิ้ต oversize สีขาว ดีไซน์ผสมผสานกับกางเกงยีนฮะใส่เข้ากันกับกางเกงยีนขากระบอกโอ้ยเหมาะกับแม็กมากนะเพราะว่าแม็กเป็นคนชอบลุยนะครับผมสำหรับใครดูแล้วนะฮะอยากจะแต่งชุดแบบนี้ตามแล้วก็ลองเอาไปปรับกันดูให้เข้ากับสไตล์ของแต่ละคนนะฮะเข้าไปดูได้ที่ IG Insta Shirt นะครับผม IG Insta Shirt นะฮะข้างในนะฮะเราก็จะมีเสื้อผ้าอีกหลากหลายแบบนะฮะที่ยังไม่ได้เอามาใส่ให้ทุกคนดูในวันนี้นะฮะเข้าไปดูได้เลยนะครับที่ Insta Shirt EP หน้านะครับอยากให้แม็กลองมาแต่งตัวหรือใส่เสื้อผ้าแฟชั่นสไตล์ไหนนะฮะก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะว่าอยากให้แต่งตัวสไตล์ไหนนะโอ้โหชิเฮ้ยเกาหลีดีชิค cool อะไรยังไงฮะคอมเมนต์มาเลยนะฮะใต้โพสต์ได้นะครับผมหรือว่าติดตามด้วยนะฮะติดตามแม็กด้วยนะฮะได้ที่ช่องทางนะ IG นะครับแม็กณัฐพงศ์นะฮะข้างล่างนะฮะแม็กณัฐพงศ์นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะสุดท้ายเลยนะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะเราก็จะมาแต่งชุดแฟชั่นหลากหลายดีไซน์ให้ดูกันนะครับสำหรับ EP นี้ฮะ ลาไปก่อนนะครับ